วันนี้ฉันมีนิทานอยากเล่าให้เธอฟังนิทานเรื่องทอทหารอดทน เวลาเขายืนเขาแนบปืนกลข้างกายทั้งที่เขาไม่เคยใจร้ายและไม่เคยคิดฆ่าคนแต่เป็นอีกคืนที่เขาต้องออกลาดตระเวนเป็นหน้าที่ของกองพันทหารราบผู้รักตัวเองน้อยกว่าชนในชาติไทยพอรู้ว่าเลือดเนื้อก็จะสละไม่ให้เราเป็นทาสใครในขณะนั้นผู้ก่อการร้ายซุ่มโจมตีเสียงปืนดังสนั่นตอนเวลาเที่ยงคืนกว่า เสียงระเบิดดังก้องกึกไปทั่วทั้งป่าพร้อมเสียงกระสุนปืนทะลุตัวจากเขารีบยกปืนกลข้างกายประทับบ่าในขณะยิงสวนไปเขาคิดแต่ว่า ถ้าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของชีวิตเขายินดีที่จะสละตัวเองด้วยอันน้อยนิด เขาเป็นคนในชาติที่แบบสบายเขาจะยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไม่ชีพบรรลัยในราตรีที่ดำขวานลุกเป็นไฟประเทศไทยเจ้าเอ๋ยมีคนฝากแผ่นนี้มาให้
ตาเธอนะ ขอให้เธอหลับฝันดี คืนนี้ไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิต ของฉัน
ในคืนที่ผมกินเหล้านั่งเล่นในคืนที่ป้าข้างห้องตั้งวงป๊อกเด็กคืนที่เด็กมัธยมต้องท่องตำราจุฬา คืนที่ใครหลายคนลืมชื่อคนในตุลา คืนที่คุณนอนหลับอยู่บนเตียงทั้งหมดคือคืนเดียวกันกับเสียงปืนที่ดังเปรี้ยงของทหารต่อต้านขจกผู้ไม่ยอมให้มาโหลในของตำราสบช และยังไม่มีตอนจบของนิทานมีเพียงแต่ตอนรุ่งสางไม่เป็นศพก็พิการภายในทุกเช้าเจ้าตื่นมาเมาขี้ตา มันคือชายงานสูญเสียที่5 องศา37ลิบดาเขาตายเพื่อคนในชาติแบบสบาย เขาจะยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไม่ใช่บลายในราตรีที่ดำควานลุกเป็นไฟประเทศไทยเจ้าเอ๋ยมีคนฝากเป็นนี้มาให้
ตาเธอนะ ขอให้เธอหลับฝันดี คืนนี้ไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิต ของฉันฝากดาวฟ้า ร้องเพลงนี้ให้เธอฟัง ฉันไม่ได้กลับอย่างน้อยให้เธอหลับสบายก็พอแล้ว